นีวิทยุในเครือข่ายกปนะครับ ที่เกาะนะครับสัญญาณจากไทยไวท์ ดอท โอ จี อยู่ขณะนี้นะครับขอเชิญนะครับสถานีวิทยุในเครือข่ายกวป และสถานีวิทยุนะครับ ของพี่น้องประชาชนผู้รักประชาธิปไตยในจังหวัดสมุทรปราการมีอยู่สี่คลื่นสถานีวิทยุและพี่น้องที่อยู่จังหวัดนนทบุรีปทุมธานี นครนายกแปดริ้วนะครับอยู่รอบๆกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับเรากำลังถ่ายทอดสดอยู่ขณะนี้ก็เรียนเชิญพี่น้องที่อยู่นะครับ ออยู่สถานีวิทยุในกลุ่มสื่อวิทยุกวปนะครับที่อยู่นนทบุรีนะครับของป่าย่นคนตายยากนะครับพี่สมศักดิ์ของเรานะครับ เอฟ เอ็ม แปด แปดสิบแปดจุดหนึ่งห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ที่อยู่วัดกล้วยนะครับเดี๋ยวก็เดินทางมานะครับพบปะกับพี่น้องนะครับเป็นผอ.สถานีวิทยุในเครือข่ายกวป และก็สถานีวิทยุในเครือข่ายของกปมีอีกสถานีหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีคือคุณข้าวเหนียว แอล เอ นะครับ สถานีวิทยุนะครับธุรกิจลากย่านะครับของพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่จังหวัดนนทบุรีมีสองคลื่นนะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครเราก็มีสองคลื่นนะครับอย่างคลื่นสถานีวิทยุ หนึ่งร้อยสี่จุดแปดห้า สามวาอัปเดตเดี๋ยววันนี้เจอเจอกันแน่นอนนะครับแดงสามวาพาโหนะครับดึกๆยิ่งหนักยิ่งแรงคนนี้นะครับเอา ความรู้นะครับกฎหมายมาให้นะครับพี่น้องได้รับทราบกันนะครับแล้วก็พี่น้องหลายคนกำลังเดินทางมาเดี๋ยวเจ้าของเวทีนะครับก็จะเดินทางมาที่นี่คุณตู่กวปหรือว่าอึ่งเปาะนะครับเรียนเชิญนะครับพี่น้องที่อยู่ด้านหลังด้านหน้านะครับเข้ามานั่งแดดร่มลมตกแล้วนะครับไม่มีแดดนะครับกำลังถ่ายทอดสดไปทั่วโลกอยู่นะครับก็ทักทายไปยังสถานีวิทยุในเครือข่ายของพวกเรานะครับหลายจังหวัดนะครับที่กำลังลิงก์สัญญาณจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดพิจิตรนะครับกาฬสินธุ์มหาสารคาม แล้วก็พี่น้องที่อยู่จังหวัดอุดรธานีและก็ยี่สิบจังหวัดในภาคอีสานนะครับลิงก์สัญญาณจากไทยไวท์ ดอท โอ อาร์ จี นะครับเรามาร่วมกันนะครับปกป้องนะครับประเทศไทยกลุ่มผู้กล้าประชาธิปไตยจังหวัดสมุทรปราการและพี่น้องประชาชนนะครับ ทั่วทุกทิศนะครับและก็ทั่วทุกภาคนะครับเราจะมารวมตัวกันทุกสารกลางจังหวัดสมุทรปราการมาแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ของพี่น้องประชาชนไม่ใช่มวลมหาประชาชนเหมือนสุเทพเทือกสุบรรณเขาอ้างนะพี่น้องครับไม่รู้มวลมหาประชาชนแล้วจะจัดตั้งสภาประชาชนขึ้นมาโดยไม่มีรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญรองรับนะครับแต่ว่าพวกเราในกลุ่มผู้รักประชาธิปไตย นะครับรักนะครับระบอบประชาธิปไตยวันนี้พี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้าน ออกมาให้กันเยอะๆนะครับที่ศาลากลางจังหวัดแห่งนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ เขาเรียกว่าอพปรนะครับที่อยู่ใน ศาลากลางแห่งนี้ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนขอขอบคุณนะครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับศาลากลางนะครับจังหวัดสมุทรปราการของเราขอขอบคุณพี่ใหญ่มาแล้วสวัสดีครับนะนะครับพวกเรากำลังเดินทางทยอยทยอยกันมาเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวจะมีนะครับดีเจหรือผู้ดำเนินรายการของเรามานะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ พี่นุ้ยสาวของเก้าตู่กวป หรือว่าอึ่งเปาะนั่นแหละพี่น้องครับเจ้าของเสียงเพลงนะครับเขาเรียกว่า ปลาคอใหญ่นะครับนี่มาแล้วอาจารย์สายิปซีนะครับจะมาพูดคุยกับพี่น้องนะครับคู่ของหมดตรงนี้นะครับขอเรียนเชิญนะครับ พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยขณะนี้สื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาชนในกรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับกำลังระดมนะครับเรียกพี่น้องนะครับไปสถานที่ต่างๆวันนี้นะครับ สนามกีฬา ที่อยู่ดินแดงนะครับแล้วก็สน.ดินแดงนะครับโดนนะครับกลุ่มกปปส สุเทพเทือกสุบรรณ ทำลายย่อยยับนะครับแล้วก็ใช้ระเบิดปิงปองแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรประทัดยักษ์นะครับโยนเข้าไปในที่ ที่ทำงานของข้าราชการนะครับของตำรวจนะครับตอนนี้พี่น้องของเราติดอยู่ข้างในโดนกลุ่มสื่ออ่าโดนกลุ่มกปกปปส สุเทพเทือกสุบรรณนะครับเขาเรียกว่าม็อบมหาประชาชนนั่นแหละครับ ล้อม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 ไว้ไม่ให้ออกข้าวก็ไม่ได้กินนะครับตอนนี้ตัดน้ำตัดไฟอีกแล้วพี่น้องครับอะไรกันนักกันหนาบ้านเมืองนี้นะครับสุเทพเทือกสุบรรณนะครับเป็นสสอยู่ดีๆนะครับก็ลงมาคุกคีกับ ม็อบข้างถนน ไหนบอกว่าคุณเป็นสสผู้ทรงเกียรติยึดมั่นในระบอบรัฐสภา แต่ตอนนี้คุณอิจฉาตาร้อนแม้แต่ผู้หญิง นะครับผู้หญิงคนนี้นะครับ เขาได้มาจากไหนได้มาเป็นนายกรัฐมนตรีของเรานะครับมาจากคนรากหญ้า มาจากนะครับคนที่รักที่ชอบ พรรคเพื่อไทยนะครับได้ทุ่มคะแนนเสียงให้นะครับตั้งสองร้อยกว่าคะแนนเอ่อตั้งสองร้อยกว่าสสที่เข้ามานะครับ เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในสภาแต่วันนี้สุเทพเทือกสุบรรณอิจฉาตาร้อนนะครับพยายามทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้รัฐบาลชุดนี้นะครับหมดสิ้นจากสภาพเป็นรัฐบาล นะครับ วันหนึ่งนะครับที่มี นะครับเขาเรียกว่ากรรมาธิการเสียงส่วนมาก ออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผู้ที่อยู่ในเรือนจำนะครับแล้วก็ติดคุกด้วยสาเหตุที่ว่า อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีสองปีแปดเดือนสลายการชุมนุมพี่น้องประชาชนที่เรียกร้องให้นะครับอภิสิทธิ์ลาออกแล้วก็คืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเรานะครับไปขอคืนนะครับหีบเลือกตั้งแต่มันเอาหีบศพให้เราพี่น้องครับได้สั่งสลายการชุมนุมนะครับเข็นฆ่าพี่น้องประชาชนออกพรกฉุกเฉินตั้งชอชอขึ้นมา โดยมีสุเทพเทือกสุบรรณเป็นนะครับหัวหน้าชอชอสั่งสลายการชุมนุมพี่น้องประชาชนนะครับเสียชีวิตจำนวนเก้าสิบเก้าศพนะครับบาดเจ็บอีก สองพัน กว่าคนสูญหายอีกนับร้อยพี่น้องครับตอนนี้ขณะนี้ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนสยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีกระทรวงกลาโหม ครับ ได้ นะครับทำทุกวิถีทางถอยแล้วถอยอีกให้กับกลุ่มปปกปปสนะครับแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์นะครับ เรื่องของนิรโทษกรรมฉบับสุดซอยของรัฐบาลกรรมาธิการเสียงส่วนมากนะครับเขาก็ลงมติว่าถอยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ขนาดถอยแล้ว นะครับ ยอมทุกสิ่งทุกอย่างจนถึงยุบสภานะครับยุบสภาก็ยุบให้แล้วถอยแล้วถอยอีกจะเอาอะไรอีกสุเทพบอกว่าไม่เอาขับไล่รัฐบาลต่อนะครับนิรโทษกรรมนั้นนะครับสุดซอยเนี่ยเป็นวาทกรรมที่อยากจะล้มรัฐบาลเราต่างหากเริ่มแรกแล้วพี่น้องครับวันนี้พี่น้องประชาชนของเรานะครับคนลากหญ้าทนไม่ไหวกับสุเทพเทือกสุบรรณแล้ว <coughs> อ้าวอาจารย์สามาแล้วก็ขึ้นมาได้เลยนะครับมาพูดคุยคุยกับโก๋มวลหน่อยเป็นเพื่อนหน่อยเหงาเหลือเกินนะพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ที่อยู่ทางบ้านนะได้ยินเสียงแล้ว ออกมาแล้วครับเราวันนี้เรามีคอนเสิร์ตนะครับ ยุทธมยมไฟนะครับมาเล่นให้พี่น้องอย่างสนุกสนานแล้วก็พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน นะครับเรามาปกป้องรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง เรามาปกป้องระบอบประชาธิปไตยอย่าให้สุเทพเทือกสุบรรณหรือว่าเทือกแขนคอกนะครับใช้อำนาจบาดใหญ่นะครับเอามวลมหาประชาชนบอกว่า อะไรนะเขาบอกว่ามวลมหาประชาชนนับล้านมันล้านตรงไหนพี่น้องครับ
มวลมหาประชาชน
มวลมหาประชาชนเขาบอกอย่างนี้นะครับนะโจรนั่นแหละนะครับตั้งแต่รัฐธรรมนูญปีห้าสิบมานะครับถ้าจะพูดจริงๆแล้วนะครับ รัฐธรรมนูญปีห้าสิบพี่น้องครับ เขาได้มาจากไหนมาจากยึดอำนาจรัฐประหารสิบเก้ากันยายนสองห้าสี่เก้าจากพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตร สิบเก้ากันยายนสองห้าสี่เก้านะครับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแท้ๆนะครับ อาณานานาอารยประเทศนี่เขายอมรับนะครับ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ตอนนี้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งรอบที่สามแล้วนะครับที่เขาทำลายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อไม่ให้มีระบอบประชาธิปไตยตอนนี้สุเทพต้องการระบอบเทือกนะครับต้องการระบอบเทือก ไม่รู้ระบอบเทือกที่เอายังไงกับบ้านนี้เมืองนี้ คุณไม่มีรัฐธรรมนูญรองรับไม่มีกฎหมายรองรับคุณผิดกฎหมายเต็มๆอยู่แล้วคือกบฏ คุณขัดราชโองการ นะครับจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ลงปรมาภิไธยกฤษฎีกา นะครับที่นายกรัฐมนตรีนะครับ ยุบสภา อีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มีกฤษฎีกาออกมานะครับ ลงปรมาภิไธยนะครับให้เลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์อย่างแน่นอนแต่สุเทพเทือกสุบรรณไม่เอา จะเอาเทือกตั้งอย่างเดียวพี่น้องครับ นะครับวันนี้พี่น้องประชาชนนะครับที่ฟังอยู่ทางบ้าน มาร่วมกับกลุ่มพี่น้องประชาชนที่รักประชาธิปไตยที่แท้จริงโดยมีระบอบนะครับประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วันนี้เราเห็นธาตุแท้ของอมาตย์เราเห็นธาตุแท้คนไม่จงรักภักดี นะครับวันนี้เราโดนกล่าวหามาตั้งแต่ปีสิบปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สิบเก้า กันยาหลังจากที่เขาขับไล่นะครับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ขับไล่คนดีที่มีฝีมือบริหารประเทศไปกำลังไปตลอดรอดฝั่งนะครับบ้านเมืองกำลังเจริญมันไปสุมหัวกันอยู่ที่ซอยอุดมสุขยี่สิบเก้า พี่น้องทราบดีอยู่แล้วตรงนั้นคือบ้านของใครนะครับปีมาลากุล ปีมาลากุลนั้นนะครับ รวบรวมไอเรียกเขาเรียกว่าไอหัวกะทิอมาตย์นะครับไปเฝ้าองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อจะขับไล่นะครับรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งไทยรักไทยพี่น้องข้าราชการ ทำงานอยู่ตรงนี้ทราบดีอยู่แล้วอะไรถูกอะไรผิด ใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกนะครับพวกเราคนเสื้อแดงนปชหรือว่ากวป ผู้รักประชาธิปไตยมาโดยตลอดเราโดนข่มเหงเราโดนใส่ร้ายป้ายสีมาโดยตลอดพี่น้องครับ แต่วันนี้มันกระจ่างแล้วใครกันแน่ที่ล้มสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ บอกว่าคนเสื้อแดงนปชไปชุมนุมที่ราชประสงค์ไปชุมนุมที่สะพานผ่านฟ้ามีผังที่จะล้มเจ้าพี่น้องครับแต่ออกมาแล้วผังล้มเจ้าก็ไม่มีไม่รู้ว่าใคร นะครับพวกมันก็กุขึ้นมาเพื่อใส่ร้ายป้ายสีพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดงที่รักประชาธิปไตยรักความถูกต้อง วันนี้พวกเรา ต้องออกมาให้เยอะๆที่ศาลากลางจังหวัดสมุทรปราการเพื่อต่อต้านกบฏ เขาจะมีอำนาจ เขาไม่ต้องการให้มีระบอบประชาธิปไตยเขาต้องการให้มีระบอบเขาเรียกว่าไดโนเสาร์ เต่าพันปีนะพี่น้องถอยหลังเข้าคลองบ้านเมืองตกนะครับตกทุกข์ได้ยากคนยากคนจนลืมหูลืมตาอ้าปากไม่ได้ ก็เพราะระบอบ เทือกสุบรรณนี่แหละพี่น้องครับ เห็นไหมพี่น้องเราดีใจอีกสิ่งหนึ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ไม่ส่งสส ลงสมัครรับเลือกตั้งวันที่สองกุมภาพันธ์เพราะว่ามันจะได้สูญหายไปเลยพี่น้องครับประชาธิปัตย์ใช่ไหมพี่น้องครับ จะได้สูญหายออกจากรัฐสภาผู้แทนราษฎร การเลือกตั้งนะครับ รัฐบาลที่มาจากการเลือกคือคือการเลือกตั้งนี่นสยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะครับพี่น้องหาเสียงไว้กับพี่น้องประชาชน ทุกภาคไม่ว่าภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้แต่ว่าภาคใต้เข้าไปได้ครึ่งเดียวพี่น้องครับเข้าไปได้แค่วัดจังหวัดสองจังหวัดเท่านั้นนะครับ นโยบายต่างๆของพรรคเพื่อไทยทำทุกวิธีทางอยากให้บ้านนี้เมืองนี้เจริญ แต่วันนี้โดนอำมาตยาธิปไตยสั่งการให้สุเทพเทือกสุบรรณทำลายระบอบประชาธิปไตยของเรา พี่น้องประชาชนทั้งหลาย ที่ฟังอยู่ด้านนอก ที่ขับรถขับลา ถ้าคุณนะครับอยากจะให้ประเทศไทยนะครับไม่มีระบอบประชาธิปไตยพวกคุณไปสนับสนุนสุเทพเทือกสุบรรณได้เลย นะครับพี่น้องที่ฟังอยู่ ถ้าต้องการตอนนี้มันเลือกข้างแล้วพี่น้องครับ ข้างหนึ่งคือระบอบประชาธิปไตยอีกข้างหนึ่งคือระบอบ เผด็จการ ชัดๆแล้วตอนนี้พี่น้องครับระบอบเผด็จการกับระบอบประชาธิปไตย เหมือนกับคำว่า ธรรมะกับอธรรมพี่น้องครับ เราพูดตรงๆตรงนี้นี่คือความจริงนะครับที่พวกเราสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาชนจะถ่ายทอดให้กับพี่น้อง ทั่วประเทศร้อยกว่าประเทศได้รับฟังตอนนี้ขนาดนี้เนี่ยพี่น้องครับ ถ้าเกิดว่าสุเทพเทือก มีอันเป็นไป นะครับต้องเข้าไปมอบตัววันที่แปดมกราคมนี้ ในข้อหากบฏ นะครับและอีกข้อหาหนึ่งนะครับจากข้อหากบฏแล้ว สุเทพเทือกสุบรรณนะครับต้องไปนะครับขึ้นศาลนะครับต้องไปมอบตัวให้กับอัยการสูงสุดเพื่อฟ้องสุเทพเทือกสุบรรณนะครับเพราะวันนี้ ถ้าเกิดฟ้องเสร็จถ้าให้ประกันตัวผมว่าประกันตัวไม่ได้หรอกพี่น้องครับกบฏนี้นะคือประหารชีวิตอย่างเดียวนะครับหรือจำคุกตลอดชีวิต แล้วอีกข้อหาหนึ่ง คือข้อหา นะครับ ไม่รับ อำนาจองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือราชโองการนะครับมาตราหนึ่งหนึ่งสองก็จะจับมัดตัวสุเทพได้ทันทีนะครับวันที่แปดมกราคมพี่น้องคอยดูว่าสุเทพเทือกสุบรรณจะรอดไม่รอดนะครับแต่วันนี้พรรคประชาธิปัตย์ทำไมถึงยุบพรรคนะครับทำไมถึงไม่ส่งไม่ใช่ยุบพรรคครับถึงไม่ส่งนะครับสสนะครับทั้งร้อยกว่าคนเขาเนี่ยนะครับ ลงรับสมัครรับเลือกตั้งนะครับเป็นสสนะครับเข้าคูหานะครับวันที่สองกุมภาพันธ์นี้ทำไมเขาไม่ส่งเพราะว่าอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับเป็นผู้ต้องหา สั่งสลายการชุมนุมเมื่อวันที่สิบเมษายนสิบเก้าพฤษภาคมปีห้าสาม นะครับ สั่งฆ่าพี่น้องประชาชนมีคดีติดตัวนะครับ ตอนนี้ห้ามอภิสิทธิ์นะครับ ออกต่างประเทศ นะครับให้อยู่ภายในราชอาณาจักรไทยอย่างเดียวนะครับก็โดนข้อหาสสุดอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เลยไม่มีสิทธิ์ที่จะนะครับลงสมัครเป็นสสได้นะครับวันนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็เลยไม่ส่งนะครับสสลงนะครับก็เลยบอยคอตนะครับบอยคอตไม่ยอมนะครับไม่ยอมส่งสสเข้านะครับไปสมัครเป็นสสที่ไทยสนามญี่ปุ่นไทยดินแดงวันนี้ โดยสมุนของมันนี่นะครับล้อมรอบทุกประตูเลยเจ้าหน้าที่ไปตั้งแต่ตีสี่ตีห้าออกไม่ได้พี่น้องครับมันตัดไฟตัดน้ำอยู่ขนาดนี้นะครับน่าสงสารนะครับข่าวข่าวก็ออกมาแล้วแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ดินแดงก็โดนเหมือนกันฮะ โดนระเบิดเพลิง นะครับจะจงกระจงกระแจกกระจงกระแจกแตกไปหมดนะครับวันนี้ วันนี้พี่น้องประชาชนพวกเรานะครับอยู่ที่บ้านอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยกระจก
กระจกกระจก
นะครับกระจงกระแจก <laughs> กระจกแหวนะครับพี่พรมาอยู่ใกล้ผมประมาเลยนะครับเห็นพี่พรมา
กระจกแตก
เอาวันนี้
โอเคโอเคพอพอ
เดี๋ยว ทางพี่สามาเอาสวัสดีพี่สาด้วยพี่สา
ค่ะ
ยิปซี
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านค่ะ
ครับทั่วโลกเลยตอนนี้นะครับ
จ้าผู้รักประชาธิปไตยหัวใจดวงเดียวกันทุกคนค่ะ ทั้งที่อยู่ทางบ้านอยู่ที่ทำงานแล้วก็อยู่ทั่วโลกด้วยนะคะ
ครับ
สงสารโก๋มวลจุงเบย บอกว่าพูดไปพูดไปกระจกกลายเป็นกระแจกไปหมด
เหนื่อย ครับกระจงกระแจกไปหมดเลย <laughs> นะสงสารด้วยนะครับอุตสาหครับวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจของเราอยู่ที่สน.ดินแดงนะครับ
ค่ะ
โดนนะครับเขาเรียกว่าสมุนอมาตย์สมุนของสุเทพเทือกสุบรรณ
ก็อย่างนี้นะโก๋มวล
ครับ
บางทีอ่ะ อาจารย์สาก็บอกนะคะแนะนำเพื่อนๆเจ้าหน้าที่ไปหลายครั้งแล้ว นะคะว่าอย่าไปยอมมันมากเกินไป
ครับ
นะคะคุณเป็นผู้รักษากฎหมายคุณยังถูกกระทำถึงขนาดนั้นแล้วเราประชาชนคนธรรมดาเนี่ยจะโดนสักขนาดไหนบอกแล้วบอกแล้วให้ใช้อาวุธชีวภาพชีวภาพก็ไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ
อ่ะ
เออ
เสียงแหม่นะน่าสงสารเหลือเกินนะเหมือนกับเด็กนะครับเดี๋ยวว่าอ้อนอะไรนะสักอย่างหนึ่งนะครับ
เสียงก็แหบแห้งตั้งแต่เมื่อคืน
นะ ครับ
นะฮะบ่งบอกว่า
แล้ว ครับผมพี่น้องครับตอนนี้ขณะนี้
โกมวลคะถึงไม่ได้พูดอยู่ในบนเวทีแต่อยู่ข้างล่างก็ตะโกนตะโกน
ครับ ผมก็เสียงแหบแห้งไปเลยถ้าผมพูดไมค์นี่ปกติแล้วผมจะไม่ขึ้นเวทีนะครับเพราะว่าไมค์ดูดเมื่อเช้านี้ไปกินน้ำมะนาวสองแก้วก็ยังชั่วหน่อยนะครับแล้วบนเวทีเนี่ยผมสู้ตรงนี้ไม่ได้ถ้าอยู่ในห้องส่งแล้วโอเคฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยู่ในไมค์ตัวนี้จะดูดผมมากเลยนะครับดูดเสียงไปหมดเลยเหมือนกับอะไรสักอย่างหนึ่งก็เรียกว่าอ่าอะไรนะอยู่นอกประเทศอ่ะ
ค่ะ ค่ะ โก๋มวลคะ แต่อยากจะฝากบอกนะฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจ ไม่ว่าจะเป็นที่นี่นะคะหรือที่ ดินแดง
ครับ
อยากจะบอกว่าท่านไม่คิดช่วยเหลือตัวท่านเองบ้างเลยหรือ จริงอยู่ให้พกแต่กระบอง นะคะให้พกแต่โล่
นี่เขาเรียกว่า
แล้วท่านไม่คิดจะทำอย่างอื่นที่มันดีกว่านั้นมั่งเหรอ
ไม่ คุณสา
บอกให้เอารถดูดซ่วมไปจอดไว้ก็ไม่เชื่อ
ครับคุณสาครับเพราะว่า
อืม เลย
เพราะว่ารัฐบาลของเรานะครับ
มันก็เลยบอมอย่างเดียวเลยไง
คือเราไม่ต้องการให้นะครับประชาชนที่ออกมาเรียกร้อง
อ๋อเราต้องการโดนอย่างเดียว
ขับไล่รัฐบาลนะครับอหิงสาเขานี่เขาเรียกว่ารัฐบาลอหิงสาปราศจากอาวุธนะครับ
นี่ นายก เรารัฐบาลอหิงสาแต่พวกไอ้เทือกมันอหิงสัตว์อะอหิงสัตว์อะแล้วมันจะอยู่กันได้ยังไงบ้านนี้จริงไหมพ่อแม่พี่น้อง
ก็ปล่อย ก็ก็ปล่อยก็
เห็นไหม แม่ยังบอกใช่เลย
ก็ปล่อยเขาไปนะครับ
เออฮะปล่อยยังไงแล้วเราโดนเห็นไหมโดนไอ
นะ คือ
ซี ยู ยังนอนอยู่เลย
ถ้าเกิดว่ารัฐบาลชุดนี้ทำความรุนแรงกับประชาชนเขาจะหาว่ารัฐบาลชุดนี้
มันไม่รุนแรงหรอกอาวุธชีวภาพเนี่ยมันไม่รุนแรง
เราจะไม่ทำตาม
มันไม่มีในกฎหมายด้วยจริงไหมพ่อแม่พี่น้อง
คือรัฐบาลไม่ทำตามอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่เหมือนกับอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลสองปีแปดเดือน
มันไม่ได้ชื่ออภิสิทธิ์
นะ
มันชื่ออปรีสิทธิ์อปรีสิทธิ์
อ๋อ อ๋ออปีอปีจังไร
อปรีสิทธิ์
อ่ะ
เขา
ครับวันนี้
โกมวลโกมวลพักผ่อนมันก็ได้นะ
ได้ได้นะครับเดี๋ยว
เออโกมวลขัดคอจันสาเรื่อยเลย
เพิ่ง เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มนะเอาเลยอาจารย์สาไปเรื่อยๆ
อ๋อ โอเคโอเค จ้าจ้าเปล่าโกมวลบอกว่าเธออยู่เธอก็ขัดคอฉันเหมือนกัน
<laughs> นะครับ
เอออิจฉาพี่พี่พรอิจฉา
พี่พร
เออมาพี่พรอิจฉาลึกๆ
พี่พรไปซอยวัดด่านเลยนะวันพรุ่งนี้ผมออกให้
เออจ้าจ้านั้นงั้นต้องไปบอกไอ้พัน
อ่า เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวมีผู้จะช่วยนะ
จ้า
อ่าพี่พร
จ้า
เขาบอกว่ามีร้านหนึ่งนะครับอยู่ในที่อ่าซอยวัดด่านนี่ทำเก่งมาก
ทำอะไร
รับรองว่าเคี้ยวเนื้อเนี่ยแล้วก็เป็นมะขามได้เลยนะครับ
ทำอะไร ฟันหักฟันหักหมดปาก
<laughs> นะครับ นะครับพี่พรนี่ก็เป็นสีสันนะครับบนเวทีหน้าเวทีของเรา
โกมวลอยากร้องเพลงยามเย็นๆแหละอยากร้องเพลง
นะ เอาช่วงนี้นะครับเดี๋ยวพี่น้องอยู่ด้านหน้าเวทีเดี๋ยวคุณตู่กำลังมานะครับกำลังมานะครับเดี๋ยวจะร้องปลาคอใหญ่ให้พี่น้องฟังแล้วก็
แต่ตอนนี้จันสายอยากร้องให้ฟังก่อน
อยากจะร้องเพลงอะไรเอ่ย
จ้ะโปรดดูแลคนดี
โปรดดูแลคนดี
จ้า
อ่ะ
เพราะบ้านเมืองนี้คนดีมันน้อยลง
เอา เอา ดีเจของเราด้านหลังเวทีนะครับเชิญหน่อยนะครับ
จ้ะ อือฮึ ค่ะมิวสิกจัดเลยนะคะ
มิวสิก
จ้ะเตรียมกันไว้แล้ว
แล้วโกบอลร้องไม่ได้แล้วว่าเสียงเสียงไม่มี
เออโกมวลเป็นแดนอย่างเดียว
ต้องร้องสายันสัญญาอย่างเดียว
จ้ะ ค่ะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะนี่จากลึกๆในใจของอาจารย์สาแล้วก็เชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเหมือนกันเราจะไม่รักรัฐบาลแล้วนะเราจะไม่รักนายกยิ่งลักษณ์แล้วเพราะนายกยิ่งลักษณ์ใจดีใจอ่อนแล้วก็อ่อนใจเห็นไหมจะอ่อนใจ
อืม
เนี่ยนะฮะรู้สึกเหมือนมันไม่ละหลังใจอ่ะ
ปล่อยปล่อยเข้าไป
อือฮะ
ปล่อยเข้าไปตามใจของเขาเขาจะทำอะไรก็ไป
เจ้า ไม่ใช่ปล่อยเข้าไปแล้วถูกกระทำเห็นไหมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เดี๋ยว
นอน ไอ ซี ยู อีกมากมาย
คุณสาครับความชอบธรรมของรัฐบาลมีเยอะ
นี่ วันนี้นะ
นะครับ
จำได้ไหมสนามราชมังคลา
อือหือ
เขาเอามาถ่ายทอดแล้วว่าแค่ตายนะแค่สี่ศพ แต่ที่บาดเจ็บนะอีกหลายสิบศพนะพ่อแม่พี่น้องที่บาดเจ็บมาวันนี้เอามาแฉ
นี่เราจะเปิดโปง
บอกบอกเนี่ยเพราะรัฐบาลเรามันอ่อนอ่อนอ่อน
ครับ ไม่ใช่อาจารย์สารัฐบาลไม่อ่อนนะแข็งอยู่นะครับ
แข็งอะไร
แข็งแบบ ครับคือตอนนี้
อะไรแข็ง
กลุ่มที่
เนาะเห็นไหมแม่แม่ยังบอกรัฐบาลอ่อนเลย
อ่อนแบบไหน
รัฐบาลต้องแข็งกว่านี้ อ่าไหนบอกว่าอ่อนนอกนะแข็งในต้องแข็งสิเนาะ
นี่ก็ปล่อยไปไงแล้วจะรวบทีหลังนะครับรอวันที่สองกุมภาก่อนหรือว่า
ค่ะ
ประมาณเดือน เดือนมกราแน่นอนครับพี่น้องครับ
ไม่ใช่ก่อนที่จะถึงวันนั้นนะสงสัยเราเนี่ยเราจะไปก่อน
<laughs>
จ้า music เลยลูก music เลย
คนอยู่หลังสุเทพเหรอ ไอ้มาร์กไง ไอ้มาร์กอยู่หลังสุเทพ
<laughs> อ่าค่ะ จะ
เพราะว่าไอ้มาร์กนี่ไม่สามารถลง
จะบอกให้ไหมว่าใครอยู่หลังสุเทพ
อ่ะเชิญ
ผู้ก่อกบฏการร้ายฟานซิสฟานซิส จริงๆนะพ่อแม่พี่น้องผู้ก่อการร้ายต่างชาติกำลังคิดจะล้มล้างประเทศชาติแผ่นดินไทยอย่างที่ไอ้เทือกทำอยู่ณขณะนี้ค่ะอ่ะเดี๋ยวฟังเพลงมาพักก่อนเนาะคลายเครียดก่อนให้ให้ให้ป๋าป๋ามวลพักสักครู่หนึ่งนะคะสักสองสามเพลงค่ะ คิดถึงคนดีไหมคะ ขอเสียงตบมือด้วย สักคน ยอมอุทิศตนเพื่อคนส่วนใหญ่จะไหวไหมเนี่ยกว่าจะมีคนที่เราเห็น ว่าเป็นคนใช่ จึงได้มา แย่งไมค์ของมวล แต่คนดีก็อยู่กับเราไม่งาน โดนแรงเสียทานทอมจนพายลา ใครโง่ใครเป็นใครเด่นเกินไป ก็โดนมันฆ่า ทำถูกใจช้ายิ่งด่าทอ ใช้คนดีเปลืองปืดเคืองคำชม ย้อนเรื่องทับทมเสียจนต้องท้อ เมื่อทำดียากใครอยากจะทำดีต่อก่อนที่คนดีจะท้อ จึงร้องขอแรงส่งมา โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนท้อใจโปรดช่วยดูแลคนดี ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดีขอบอยแดงโซดาสักแก้วหนึ่งสีอ่ะสองแก้วสองแก้วให้โก๋มวลด้วย
เชิญ เชิญ เชิญ
โอ้สวัสดีสวัสดีน้องเลิฟสวัสดีน้องเลิฟโอ้ I love you จุ๊บจุ๊บ อยากให้มีคนที่ทำดี มากมาย
มากมาย
ให้มากมี กว่าจะเจอก็ยากนักหนา ควรรักษาให้ดี ใช้เพชรที่เรามีอย่างรู้ค่า โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลา อย่าด่วนกล่าวหาฉันทอดใจ โปรดช่วยดูแลคนดีให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาฉันทอดใจ โปรดช่วยดูแล คนดีให้มีศักดิ์ศรียิ่งใหญ่ปกป้องคนดีให้มีชัยเพื่อให้ใครใครอยากทำความดี
ครับรถหมายเลขทะเบียนนะครับบอยไม้งองูห้าสี่หนึ่งหกขยับรถหน่อยนะครับขอบคุณที่บริจาคช่วยนะครับ
โอ้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากนะคะ
นะครับนี่นะครับยังไม่ถึงนะครับนี่คนละร้อยสองร้อย
ขอให้มีมาใหม่ร้อยล้านนะพี่นะจ้าขอบคุณค่ะ
นะครับ แล้วมีพี่น้องนะครับ เออสุดยอดสุดยอดโอ้ให้ผมด้วย
ขอบคุณมากโอ้โหน่ารักมาก
เดี๋ยว เดี๋ยวผมก็ใส่ตู้เหมือนเดิมเลยครับวันนี้ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ๋อใส่แล้วอ่ะอันนี้ส่วนตัว
ครับ ขอขอบคุณ นะครับ
บอกใส่ตู้แล้วขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
แล้ว เดี๋ยวนี้นะครับมาแล้วนะครับผู้ดำเนินรายการขึ้นวิทยุ เอฟเอ็ม
จ้ะ ต่อเลยค่ะ
เก้าสิบหกจุดสองศูนย์ นะครับสถาบันโล่เงินคุณเล็กจะเด็ดมาถึงแล้วนะพี่น้องครับ
โอเคโอเคจ้ะจ้ะ
ครับแล้วรถคันที่นี่อยู่ตรงหน้านี่นะครับอยู่ตรงหน้าเวทีนะครับคันสีแดงนะครับอ่อนๆนี่แหละครับบอใบไม้งองูห้าสี่หนึ่งหกขอความกรุณานะครับขยับรถท่านออกให้ด้วยนะครับขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่นะครับนะไม่ใช่
ค่ะ
ครับ รถ เพื่อนพี่น้องอุดมการณ์ <laughs> นะครับเดี๋ยวท่านก็คงจะมาขยับให้เรานะครับนะครับ นะครับวันนี้ก็เรียนเชิญพี่น้องนะครับทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับ
ค่ะออกมาเลยนะคะออกมาเยอะๆ
ที่กำลังรับฟังนะครับออกมาให้เยอะ
ค่ะ
ขณะนี้นะครับผู้ดำเนินรายการแล้วก็พี่น้อง
ค่ะ
มาที่เวทีกันเยอะแล้ว
อาจารย์สารก็กับโก๋มวลก็จะเป็นทักนะนักจัดนักร้องนักเรียกว่าม้วนเดียวกันเลย
ก่อนที่จะหกโมงเย็นนะครับ
นะคะ จ้ะ ไหนๆก็ได้รางวัลแล้วค่ะ